Laying on the bathroom floor, seeing stars, never been here before. Alive, space come alive with me. Come alive.
สวัสดีครับ ผมเน็ก Autospinn ครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง Honda ครับ กับเจ้า Honda CB ห้าร้อย Hornet รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ต้องบอกว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของทาง Honda นะครับ ต้องบอกว่า Honda CB ห้าร้อย ที่เป็นตัว Naked เนี่ยเขามีการทำการตลาดมายาวนานถึง สิบ ปีแล้วนะครับ แต่รหัสของเขาจะเป็น CB ห้าร้อย เอฟ นั่นเอง ไหนๆครบรอบ สิบ ปีแล้วเนี่ยก็จับเปลี่ยนรหัสใหม่ซะหน่อยนะครับ กลายเป็นเจ้า Honda CB ห้าร้อย Hornet ซึ่งอีกหนึ่งรุ่นที่มีการเปลี่ยนครบรอบ สิบ ปีเหมือนกันก็คือตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ที่เราได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า CB ห้าร้อย Hornet มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบ ดีไซน์เนี่ยก็เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากตัวของ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย เลยนะครับ มีการส่องสว่างที่กว้างมากยิ่งขึ้นและส่องได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของช่วงล่างในตัว CB ห้าร้อย Hornet เนี่ยเขาใช้โช้คอัพแบบหัวกลับนะ โช้คอัพ Showa เอส เอฟ เอฟ บี พี ระยะ stroke โช้คเนี่ยจะค่อนข้างสั้นนะเมื่อเปรียบเทียบกับตัวของ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย เพราะว่าเขาเป็นรถทางเรียบนั่นเอง ล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้วเป็นล้ออัลลอยนะ รัดยางมิชลินขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับเจ็ดสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด ชนิดไม่มียางใน ซึ่งยางเนี่ยคุณผู้ชมดู นี่เขาให้ยางมิชลินรถหกมาเลยนะ นี่ถือว่ายางที่ให้มาระดับพรีเมียมเลยนะคุณผู้ชม ระบบเบรกเป็นดิสเบรกคู่นะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ปั๊มเบรกมาจากนิชชินจำนวนทั้งหมด สี่ pot ด้วยกันนะครับ ตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่มี เอ บี เอส มี traction control มาให้ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะ มาดูกันต่อที่หน้าจอเรือนไมล์ของตัว CB ห้าร้อย Hornet นะครับ นี่ตัวเรือนไมล์ของเขาใช้เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที บอกข้อมูลการขับขี่ครบครันเลย เป็นจอสีแบบนี้นะครับ มีมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ มีมาตรวัดความเร็ว มีไฟบอกเกียร์ปริมาณน้ำมันนะครับ จับทริปนาฬิกา มีมาให้ครบครัน และรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ เอช เอส วี ซี ด้วยรองรับทั้ง iOS และ Android ฝั่งขวาเนี่ยก้านเบรกสามารถปรับระดับได้นะครับ คันเร่ง คันเร่งสายนะครับ มีปุ่ม off run ตรงนี้มีไฟฉุกเฉิน แล้วก็มีปุ่มติดเครื่องยนต์ ฝั่งซ้ายมีไฟสูง ไฟพาส ไฟเลี้ยว แตร แล้วก็มีปุ่มเปิดปิด traction control แล้วก็เป็นปุ่มควบคุมเมนูบนหน้าจอของตัวรถ ชุดกุญแจติดอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของตัวรถแบบนี้ ซึ่งตัว Hornet เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวชุดไฟหน้าของเขาแล้วก็ตัวเรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะติดอยู่กับตัวชุดโช้คหน้าของตัวรถ ถังน้ำมันขนาดค่อนข้างใหญ่ ความจุก็ขึ้นมาตามนี้เลย แล้วก็ตัวของชุดแฟริ่งของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถ naked นี่เขาก็จะเปลือยเครื่องยนต์ออกมาแบบนี้ให้คุณเห็นกันแบบนี้เลย ตัวพักเท้าจะเป็นพักเท้าเหล็กแบบนี้ แล้วก็ตัวท่อไอเสียก็เป็นการแชร์แพลตฟอร์มร่วมกันทั้งหมดของตัว ห้าร้อย ซีรีส์ ตัวเบาะนั่งเนี่ยจะเป็นเบาะนั่ง สอง ตอนแบบนี้ แล้วก็มีการเซาะรูตรงนี้มาให้นะครับ เป็นรูที่ทะลุถึงกันได้นะ เพื่อเรื่องของ aerodynamic แล้วก็ตัวรถเนี่ยขนาดค่อนข้างเล็กนะคุณผู้ชม ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนจะเห็นได้ว่าสามารถวางเท้าลงพื้นได้ทั้งสองข้างเลย ตัวรถเนี่ยคือค่อนข้างกระชับ มากนะไม่ได้หนักมากเลยนะตัวรถถือว่าน้ำหนักค่อนข้างเบาจุดศูนย์ถ่วงค่อนข้างต่ำมากอ่ะมาดูที่ด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ตามสไตล์ของ Honda ห้าร้อย Series รวมไปถึง หกห้าศูนย์ Series ก็ได้ไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้มาด้วยเช่นกันถัดมาดูที่ล้อนิดนึงนะครับล้อด้านหลังเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วรัดยางขนาด หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด ชนิดไม่มียางในเป็นยางจากมิชลินรุ่นโรดหกเหมือนกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ายางเนี่ยดีมากนะคือตัว CB500 Hornet เนี่ยให้ยางมาดีมากๆจริงคุณผู้ชมให้ยางแบบ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย คือมองค้อนอ่ะเพราะว่ายางรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องราคาค่อนข้างสูงมากนะสำหรับของที่เขาใส่มาในตัวของ CB500 Hornet คันนี้ครับในส่วนของการขับขี่เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า Honda CB500 Hornet คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าขอเริ่มตั้งแต่ท่านั่งก่อนนะครับท่านั่งเนี่ยเขามาในรูปแบบของรถ Naked อยู่แล้วจะเห็นได้ว่าท่านั่งจะก้มออกไปเล็กน้อยนะแต่ก็จะไม่ได้หมอบเหมือนกับตัวของ ซี บี อาร์ Series และก็ไม่ได้หลังตรงเหมือนกับตัวของ เอ็น เอ็กซ์ คือจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง ซี บี อาร์ กับ เอ็น เอ็กซ์ ประมาณนั้นนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมรถคันนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถถือว่าต่ำมากๆนะแล้วก็เนี่ยการควบคุมรถถือว่าเป็นรถที่คล่องตัวสูงนะแล้วก็วงเลี้ยวไม่ได้กว้างมากนะนี่เห็นไหมเนี่ยหักสุดนะครับเวลาเราลัดเลาะไปตามช่องจราจรที่ติดขัดมันไปได้ง่ายนะแล้วก็ตัวไฟหน้าเขายึดติดกับโช้คหน้าแบบนี้ทำให้เวลาคุณหันซ้ายหันขวาเวลาแบบรถติดๆเนี่ยในยามค่ำคืนอ่ะเห็นไหมคุณสามารถส่องอ่ะขวาปุ๊บส่องซ้ายเนี่ยมันทำได้ง่ายนะแตกต่างจากตัวของรถที่ชุดไฟหน้ายึดกับตัวรถแบบนั้นเนี่ยคือมันเน้นการขับขี่บนความเร็วมากกว่าตัวของรถ Naked ที่เน้นการลัดเลาะแบบนี้ในส่วนของพละกำลังเครื่องยนต์ ห้าร้อยซีซี ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เหมาะสมกับตัวรถมากๆเลยรถ Naked เนี่ยเป็นรถที่เน้นการขับขี่ในช่วงความเร็วระดับกลางมากกว่านะครับทำให้เป็นรถที่เน้นเรื่องของแรงบิดนะเครื่องยนต์สองสูบเรียงเนี่ยจุดเด่นของเขาคือแรงบิดช่วงต้นถึงกลางบิดติดมือสั่งได้ดังใจส่วนความเร็วสูงเนี่ยในรอบปลายๆมันก็จะหายไปนิดนึงซึ่งสอดรับกับรถ Naked ด้วยเพราะรถ Naked เป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานในย่านความเร็วต่ำถึงความเร็วกลางเน้นเรื่องของแรงบิดเน้นเรื่องของการควบคุมรถรถ Naked เนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอนแต่เรื่องความเร็วสูงรถ Naked ไม่ได้ตอบโจทย์ด้วยความที่เขาเนี่ยเปิดโล่งแบบนี้เลยนะเนี่ยเปิดโล่งไม่ได้มีชิลบังลมเหมือนกับตัวของ ซี บี อาร์ หรือเป็นตัว เอ็น เอ็กซ์ ทำให้เวลาคุณขับด้วยความเร็วระดับหนึ่งร้อยยี่สิบคุณก็รู้สึกเหนื่อยแล้วด้วยความที่ลมมันปะทะหน้าอกของคุณค่อนข้างเยอะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าได้ค่อนข้างง่ายในส่วนของช่วงล่างเนี่ยเห็นไหมช่วงล่างของตัว CB500 Hornet เนี่ยจะเป็นช่วงล่างที่มีความแน่นนะฮะนี่ค่อนข้างแน่นเลยนะคุณผู้ชมทำให้เวลาคุณขับในเมืองเนี่ยจะรู้สึกมันควบคุมรถได้แบบมั่นคงมั่นใจมากๆเนื่องจากตัวช่วงล่างเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการควบคุมรถเป็นพิเศษเลยนะครับทำให้คุณสามารถควบคุมรถคันนี้ได้อย่างมั่นใจจะเข้าโค้งเร็วแค่ไหนคันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆแต่ถ้าเกิดไปลูดฝาท่อลูดลูกระนาดเนี่ยอาจจะเจออาการ feedback จากพื้นถนนขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนด้วยความที่ช่วงล่างเขาค่อนข้าง firm ส่วนระบบเบรกตัวนี้เป็นดิสเบรกคู่แล้วก็ปั๊มเบรกเนี่ยยกมาจากตัว หกห้าศูนย์ ซีรีส์อยู่แล้วอันนี้หายห่วงนะครับระยะเบรกสั้นมากๆขอแค่ใช้กำลังในการเบรกที่ถูกต้องแล้วก็ตัวระบบของตัวรถมี เอ บี เอส มี traction control มาให้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานโดยเฉพาะตัวของ traction control ทำงานได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเปิดคันเร่งแรงแค่ไหนกระทั่งพื้นแบบนี้เขาก็ตัดการทำงานได้อย่างแนบเนียนมากๆครับซึ่งต้องบอกว่า Honda CB500 Hornet เนี่ยถือว่าเป็นรถ Big Bike ที่ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับหลายๆท่านเลยโดยเฉพาะมือใหม่ที่มองหารถ Big Bike คันแรกเนี่ย Hornet ห้าร้อย ถือว่า กำลังเครื่องยนต์ไม่ได้แรงจนควบคุมยากจนเกินไปนะมันเป็นรถที่เป็นสารตั้งต้นที่ดีนะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะ up skill ตัวเองเพื่อไปขี่รถรุ่นใหญ่กว่านี้ ห้าร้อย ซีรีส์เนี่ยถือว่ากำลังดีนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้แรงจนเกินไปไม่ได้ควบคุมยากจนเกินไปแล้วก็พละกำลังของเขาเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานในหลากหลายรูปแบบกระทั่งมือเก่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังอยู่กับตัว ห้าร้อย ซีรีส์เพราะเอาเข้าจริงกำลังรถระดับนี้มันเพียงพอมากๆแล้วนะแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของรหัส ห้าร้อย นั่นคือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองของตัวรถที่ต่ำมากๆแล้วก็ตัวเครื่องยนต์มีความทนทานที่สูงมากๆเครื่องยนต์บล็อกเนี้ยเขาใช้กันระดับ สองถึงสาม แสนกิโลเมตรกันหลายคนกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็เป็นบล็อกเครื่องยนต์ที่ใช้ในรถที่นิยมเดินทางไกลเป็นพิเศษทำให้การเอามาอยู่ในรถคันนี้ถือว่ายืนยันการันตีได้อย่างหนึ่งคือตัวรถคันนี้มีความทนทานสูงแล้วก็อยู่กับคุณได้อย่างยาวนานอย่างแน่นอนกับราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทครับท่านใดที่สนใจก็สามารถเป็นเจ้าของได้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda Bigbike ทั่วประเทศครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ